อย่างที่บอกจากการที่เราวิจัยรอบที่แล้วนะคะ แล้วก็ในหลอดทดลอง ตอนนี้เรา วันนี้เราแถลงความสำเร็จที่นิตยสารนานาชาติ วารสารนานาชาติ ระดับ Q1 เป็นระดับ Top 10 ของวารสารนานาชาตินะคะ ที่ให้การตอบรับและตีพิมพ์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ เราต้องการผลักดันให้สมุนไพรเป็นที่ยอมรับในต่างชาติ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า เหมือนเรื่องกัญชามันมีทั้งจุดที่เป็นข้อเสียและเป็นข้อดี เราต้องการที่จะดึงข้อดีมา แล้วก็เอาสมุนไพรเราเนี่ยที่มีคุณประโยชน์มากมายมาเสริมฤทธิ์เราใช้จริงๆเราใช้กัญชาเพียงน้อยนิดมาก ถ้าเราดูเปอร์เซ็นต์นะคะ จากผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเรามันน้อยมากๆ เพียงแต่เราเอาสมุนไพรที่มีความโดดเด่นสรรพคุณในแต่ละอย่างมาเสริมฤทธิ์มาเป็นส่วนผสม พอเสริมฤทธิ์กันประสิทธิภาพและคุณประโยชน์มันก็เพิ่มขึ้นมาค่ะ แล้วก็ทดลองในหลอดวิจัย หลังจากทดลองในหลอดวิจัย เราก็ส่งไปที่ วารสารนะคะ ผลวิจัยต่างๆ ส่งไปปุ๊บ ก็ได้รับการตีพิมพ์เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้นานาชาติให้การยอมรับผลวิจัยนี้เรียบร้อยค่ะ
ในส่วนที่พูดถึงกัญชาที่ต้านมะเร็งอะค่ะตรงนี้มันใช้ส่วนไหนในการมาสกัดเป็นยาแล้วก็มีฤทธิ์ยังไงบ้างคะช่วยอธิบาย
ค่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์ทาง
ขออนุญาตเป็นรายงานเรื่องของผลงานวิจัยในหลอดทดลองอันนี้แล้วกันนะคะ ซึ่ง เราเรียกว่าสมุนไพรผสมนะคะ ซึ่งมันจะประกอบไปด้วย เหง้าข่านะคะ ใบย่านาง พริกไทยดำนะคะ แล้วก็ เปลือกมะนาว รวมถึงใบกัญชา ซึ่งสารสกัดอันเนี้ยสกัดรวมกันนะคะ แล้วก็ไปทดสอบฤทธิ์ที่ได้เนี่ยค่ะ ก็จะมีทั้งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ฤทธิ์ต้านกระบวนการอักเสบ แล้วก็ฤทธิ์ต้านเซลล์มะเร็งเนี่ยแหละค่ะ จากผลงานวิจัยค่ะ
อืมคือใช้ส่วนประกอบหลายอย่างถูกไหม
ใช่ค่ะ ก็คือเราอาศัยฤทธิ์ในการที่ใช้แต่ละส่วนเนี่ยในปริมาณที่น้อยนะคะ แต่เขาสามารถที่จะเสริมฤทธิ์กัน ดังนั้นเมื่อเราอะค่ะผลของเราเปรียบเทียบกับสมุนไพรเดี่ยวๆด้วยนะคะ เราก็จะเห็นว่าสมุนไพรผสมอันเนี้ยสารสกัดสมุนไพรผสมอันเนี้ยค่ะให้ฤทธิ์ที่ดีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับสมุนไพรเดี่ยวๆแต่ละตัว ดังนั้นเราอาศัย การเสริมฤทธิ์กันของสมุนไพรผสม สมุนไพรแต่ละตัวที่เขามีศักยภาพเนี่ยค่ะ
อืมอย่างส่วนของกัญชาที่นำมาใช้จะเป็นส่วนไหนอะคะ
ใบนะคะ
อืมแล้ววิธีการทำงานในการที่จะใช้ต้านอนุมูลอิสระหรือว่าต้านมะเร็งตรงเนี้ยค่ะมันมีวิธีการทำงานยังไงอะคะเนี่ย
คือโดยงานวิจัยอันเนี้ยค่ะ สิ่งที่เราทำอะเราทดสอบในเซลล์มะเร็ง 4ชนิดด้วยกัน เป็นมะเร็งลำไส้เนี่ย2ชนิด แล้วก็เป็นมะเร็งเซลล์มะเร็งปอด2ชนิดนะคะ สิ่งที่เราพบอะค่ะ เราพบว่าไอสารสกัดสมุนไพรผสมอันเนี้ยมันให้ฤทธิ์ที่สามารถที่จะฆ่าเซลล์มะเร็งคือยับยั้งเซลล์มะเร็ง 1คือไม่ให้มันเจริญแบ่งตัวมากขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดการตายเนี่ยค่ะ แต่ถ้าจะดูถึงกลไกในเชิงโมเลกุล อันนี้คืองานวิจัยที่เรากำลังทำต่อยอดค่ะ เพื่อศึกษาในเชิงที่ลึกลงไปอีก เป็น